จะเกิดอะไรขึ้นเมื่ออารยธรรมมนุษย์ผ่านไป 1,000 ปี และบ้านที่เขาอยู่อาศัยนั้นกลายเป็นปีศาจเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันฮะ อารยธรรมของมนุษย์นะครับผ่านมาแล้วถึง 1,000 ปีนะครับระหว่างนั้นนะครับพระเจ้านะครับไม่ได้เข้าไปแทรกแซงมนุษย์ใด ๆ เลยนะครับปล่อยให้มนุษย์เขาได้ใช้ชีวิตแบบปกติแต่เมื่อ 1,000 ปีผ่านไปนะครับพระเจ้าที่เฝ้าดูอยู่นะครับกลับไม่พอใจนะครับกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับจึงจะลงโทษมนุษย์นะฮะก่อนอื่นนะครับผมขอเปิดโหมด God ก่อนนะครับโอเคนี่ฮะตอนนี้ผมเป็น God แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลงโทษมนุษย์กันนะครับเราจะตัดสินมนุษย์นะครับว่ามนุษย์ควรจะอยู่บนโลกนี้ต่อไปหรือไม่นะครับผมนะครับจะทำการเสกบ้านที่อยู่อาศัยทั้งหมดนะครับของพวกเขาที่เขาอยู่มานับพันปีเนี่ยให้มีชีวิตขึ้นมานะครับและถ้าเกิดมนุษย์นะครับสามารถรอดชีวิตจากบ้านปีศาจของพวกเขาเองได้เนี่ยเขาก็จะมีสิทธิ์อยู่บนโลกนี้ต่อไปนะครับนี่คือบททดสอบของพระเจ้านั่นเองนะครับซึ่งในนี้นะครับมันมีฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เขียนว่าบ้านมีชีวิตนะครับเราสามารถทำให้บ้านพวกนี้มีชีวิตได้นะครับเราจะเริ่มจากเกาะสีฟ้ากันก่อนเลยดีกว่านะครับบ้านมีชีวิตนะครับเอาวงใหญ่ๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ เราจะทำให้บ้านทุกหลังในเกาะแห่งนี้มีชีวิตเรามาดูกันครับว่า ประชากรในเกาะแห่งนี้เขาจะเอาชีวิตรอดได้อย่างไรนะครับ เนี่ยบ้านทุกหลังในนี้ก็กลับมีชีวิตขึ้นมาฮะ มาดูกันครับผู้ชม มาดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับคนในหมู่บ้านนะครับต้องเข้าต่อสู้ กับสิ่งมีชีวิตนะครับบ้านปีศาจทุกหลังในเมืองนะฮะ ดูดิ เฮ้ยท่านผู้ชมเขาจะมนุษย์จะรอดหรือเปล่านะครับ เหมือนมนุษย์บนเกาะนี้ จะไม่มีใครรอดจากบ้านปีศาจเลยนะครับตอนนี้เขายังมีคนสู้กับบ้านปีศาจอยู่นะครับบุคคลนี้คือใครนะครับบุคคลนี้คือนักธนูนะครับอายุ 46 นะครับเขายังคงสู้กับบ้านปีศาจตรงนี้อยู่ฮะ เขาอาจจะเป็นผู้รอดชีวิตก็ได้นะครับตรงกลางบ้านเนี่ยเหมือนจะมีคนนำทัพนะครับมาต่อสู้กับบ้านนะฮะเฮ้ยเขาสู้ได้ด้วยนะเนี่ย ท่านผู้ชมดู เขาต่อสู้กับตรงนี้นะครับนำเรือรบมาสู้เลยนะครับเกาะแห่งนี้ก็เป็นเกาะบ้านผีสิงแต่ว่า ดูแล้วนะครับเขาอาจจะสู้ไม่ได้เนื่องจากบ้านที่มีชีวิตเนี่ยเยอะมากๆเรามาดูกันที่เกาะที่2เลยดีกว่านะครับเราจะทำให้บ้านมีชีวิตนะครับผมจะทำให้ทุกเกาะไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ฮะพระเจ้านะครับลงโทษมนุษย์นะครับ นี่ฮะ ลงโทษมนุษย์ เนี่ยบ้านต่างๆนะครับพวก สิ่งอาคารต่างๆนะครับกลับมีชีวิตขึ้นมาฮะ เราลองเร่งเวลากันนะครับ ให้เวลามันผ่านไปไวๆดูซิว่าจะมีใครรอดไหมสักคูณ3เหมือนด้านบนเนี่ยเขาพยายามจะ ทำกองทัพนะครับในสู้กับบ้านต่างๆเหมือนเขาจะเริ่มสู้ได้เนื่องจากเขามีกองทัพที่เยอะมากๆนะครับ ส่วนตรงกลางนี่รู้สึกว่าเหมือนจะพ่ายแพ้ไปแล้วนะครับแต่ด้านบนยังมีการต่อสู้กันอยู่ ในส่วนด้านล่างตรงนี้ยังมีการต่อสู้กับบ้านที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ล่างก็คงยังไม่ยอมแพ้เหมือนด้านบนเนี่ยจะต่อกรได้ดีนะครับ เหมือนจะเริ่มทำลายปีศาจบ้านได้ทีละ1หลัง2หลังไปเรื่อยๆนะครับเรามาดูกันที่ความเร็วคูณ5กันนะครับ ว่าเขาจะสามารถเอาชนะบ้านต่างๆได้หรือเปล่าเหมือนด้านบนเนี่ยจะ วางแผนรับมือได้ดีกว่านะครับและเริ่มสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับเหมือนตรงนี้จะรับมือได้ยากพอสมควรนะครับดูสิ ดูดิเหมือนจะรับมือได้ยากนะครับเหมือนคนจะเริ่มเสียชีวิตกันหมดแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็แทบไม่มีใครเหลือรอดแล้วนะครับเรามาดูกันที่ High Speed นะครับ ผ่านไปไวๆจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับเหมือนเขาจะจัดการได้ดีนะฮะ ด้านบนตรงนี้รับมือได้ดีนะเนี่ย ตรงนี้นะครับผ่านมา27 ปีแล้วนะครับ28-30 ปีแล้วนะครับจากเหตุการณ์ในวันนั้นที่พระเจ้าลงโทษด้านบนนี้เหมือนจะฟื้นฟูได้ดีนะครับมีปีศาจบ้านอยู่ตรงนี้เล็กน้อยนะครับ น่าจะจัดการได้เร็วๆนี้นะครับส่วน เมืองด้านล่างตรงนี้นะครับเหมือนประชากรนะครับจะถูกปีศาจบ้านกำจัดจนหมดนะครับ พอจนถึงจุดนี้แล้วนะครับยังไม่แน่ใจว่าเมืองด้านบนจะฟื้นฟูได้ทันหรือเปล่านะครับเหมือนเขาจะเริ่มเข้ามาต่อกรกับ ปีศาจบ้านตรงนี้แล้วนะครับนี่ครับท่านผู้ชม ดูฮะเหมือนด้านบนเนี่ยจะเป็นมนุษย์ที่สามารถอยู่รอดได้นะครับเหมือนการพิสูจน์มนุษย์ครั้งนี้นะครับมนุษย์จะเป็นฝ่ายชนะพระเจ้านะครับเขานะครับสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้และมนุษย์ไม่ได้สูญพันธุ์ไปจากโลกนะครับแต่ด้านล่างเนี่ยยังคงมีปีศาจ ที่เป็นบ้านอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้นะครับแต่เกาะด้านบนเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีแล้วนะครับจะหมดแล้วเฮ้ยท่านผู้ชมเหมือนเกาะด้านบนเริ่มฟื้นฟูไม่พอนะครับ เขานะครับยังจะส่งทหารนะครับมาโจมตีเกาะพวกนี้เพื่อ ทำลายพวกนี้ด้วยนะครับเห็นไหมเขาเอาเรือส่งทหารเข้ามาโจมตีพวกปีศาจบ้านอยู่เรื่อยๆนะครับเนี่ยดูดิด้านบนฟื้นฟูได้ดีนะครับกำลัง สร้างสุ่มนะครับกองกำลังทหารและส่งทหารนั่งเรือนะครับมายังเกาะแห่งนี้เพื่อที่จะกู้เกาะคืนนะครับดูดิ เนี่ยเขาส่งทหารมาลงตรงนี้ฮะแล้วก็ต่อสู้กับเกาะเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยด้านบนนี้นี่ความหวังของ ชาวโลกเลยนะครับความหวังของมนุษย์เลยนะครับเขาส่งทหารมาเรื่อยๆเลยนะครับเดินทางมาต่อสู้ที่นี่นะครับเมื่อผมเห็นแบบนี้นะครับผมต้องช่วยมนุษย์นะฮะอันนี้ถือเป็นรางวัลของการชนะด้านบนแล้วกันผมจะให้ความแข็งแกร่งพวกเขานะครับให้พร พวกเขานะครับ นี่ให้พรบัฟพวกเขานิดนึงนะครับถือว่าเป็นรางวัลของการสามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะให้เขาต่อกรกับปีศาจเหล่านี้ได้นะครับถ้าเกิดผม ดูดบุคคลเหล่านี้มาลงที่นี่เลยอะ ดูตรงนี้มาลงที่เกาะนี้เลย นี่ฮะเขาจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่า เอ้ยนั่งเรือกลับเหรอนั่งเรือกลับแล้ว ผมนึกว่าเขาจะเข้าต่อสู้นี่ครับ เขานั่งเรือกลับ กองทัพนั่งเรือกลับฮะ ดังนั้นนะครับผมนะครับจะทำการดูดบ้านนะครับไปลงที่นี่ฮะ เพื่อบังคับให้เขาต่อกรนะครับเพื่อและหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดูดิ ผมจะทำการ ดูดทั้งหมดตรงนี้ ไปลงตรงนี้ นี่ฮะ กองทัพนี้นะครับเป็นโอ้โหหมดเลยอุ้ยโหดมาก ตัวนี้นะครับปีศาจบ้าน หมดเลยฮะ โอ้เมืองด้านบนนี่เขาโหดมากๆเลยนะครับเนื่องจากได้รับพรจากพระเจ้าไปด้วยนะครับ และนี่นะครับก็คือบทสรุปของโลกแห่งนี้นะครับที่ ผ่านมานับพันปีแล้วนะครับตอนนี้ 1,349 ปีนะครับ300 ปีแห่งการพิสูจน์ตัวตนนะครับพระเจ้ายอมรับในมนุษย์ฮะการรับบทเป็นพระเจ้านะครับรอบนี้นะครับมีความยุติธรรมนะครับมนุษย์เป็นฝ่ายชนะก็คือให้เขาชนะและให้เขาได้มีชีวิตต่อไปเลยโดยที่ไม่กลั่นแกล้งอะไรพวกเขาต่อจากนี้แล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับอยากให้ผมทำอะไรอีกเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมอ่านอยู่นะครับและมีหลายอันที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวอาจจะได้เอาไอเดียมาทำในEP หน้าๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับบ้านปีศาจพันปี vs มนุษย์เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับยังไงฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้ากราบสวัสดีครับบ๊ายบาย